เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับใครสนใจที่จะเติมเกมทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเลยนะครับที่สำคัญนะครับมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นเกม A3 Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mia 4 Seven Knight และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมีทั้งเพจ LINE เบอร์โทร3ช่องทางเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมก็หลังจากที่หายไปสักพักเลยนะฮะ ตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้สาเหตุกันอยู่แล้วนะครับผมที่หายได้ไปนานขนาดนี้ก็คือเนื่องจากว่าผมเป็นโควิดนะครับผม ก็ รอดมาตลอดนะครับผมก็ในที่สุดก็ คิดซะว่ามันเป็นโรคสามัญแล้วกันนะครับก็คือใครๆก็สามารถติดได้แล้วเนาะก็แต่ว่าเป็นทีก็เป็นไข้นานเลยนะครับกว่าจะมีแรงมาพูดแบบนี้ได้นะครับปกติผมพูดไม่กี่คำผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ นะก็โอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็ ช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลยนะครับเพราะนอนอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลก่อนที่ผมจะเป็นโควิดนะฮะผมกำลังจะทำคลิปเลยนะครับแบบว่าเฮ้ยมันมี Wemix Pay เข้ามาแล้วนะมันมีรายละเอียดบอกหลายๆอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผม แต่ตอนนั้นนะครับอาการไข้มันมาพอดีนะผมถึงกับไม่ไหวนะครับผมคือมันมองจอมันเวียนหัวหมดเลยก็เลยมาทำวันนี้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบ Wemix Pay นะครับผมสิ่งที่น่าสนใจมันมีเยอะเลยแหละนะฮะก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอันนี้จะเป็นพวก coming soon นะครับบางอย่างนะครับอย่างพวก swap เหรียญ นะฮะต่อไปนะครับพวกอะไรที่อยู่ในค่าย Wemix ทั้งหมดนะเราก็จะสามารถ swap เหรียญเกม กันได้ นะครับผมปกติเราจะต้องเข้าแอปWemix ใช่ไหมครับตอนนี้เราสามารถเข้าที่ Wemix Pay ที่เบราว์เซอร์ได้เลยนะเราสามารถเห็นราคานะฮะ เห็นไหมครับ ราคาขึ้นราคา rate ราคาต่างๆของเหรียญเกมในค่าย Wemix เราเนาะ แล้วสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการ staking นะครับผมแต่ว่ายังเป็นระบบ coming soon อยู่นะอันนี้น่าจะเป็นการ staking โดยการใช้เหรียญ Wemix Pay หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะก็ ต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะครับเข้าไปที่คำว่าเกม มันมีอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เกม ICARUS นะครับผมบอกเลยนะครับระหว่างที่ผมป่วยอยู่นะครับผมก็สามารถมีรายได้กับ ICARUS เข้ามานะก็ต้องขอบคุณด้วยครับผมนอนอยู่เฉยๆมันก็ขุดแร่ให้เราตลอดนะครับผมถึงว่ามันจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้ <laughs> ก็ขุดตลอดเลยนะครับผมระหว่างที่ผมไม่อยู่เนาะ ก็โอเคเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกม ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ทาง Wemix Play เขาเรียงมาให้เราอย่างดีเลยนะ ทุกคนเข้าไปที่ Uncoming นะครับผม นี่นะครับ เร็วๆนี้ที่จะมาเกมแรกนะครับ คาดว่าน่าจะมาเร็วที่สุดนะครับ เพราะมีวันที่ระบุเลย คือเกม Kingdom Hunter นะครับ เกมนี้นะครับผมได้เคยเปิด AirDrop ไปให้กับทุกคนแล้วนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน AirDrop ก็สามารถลงได้ที่ลิงก์ใต้คลิปละกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ อันนี้เขาน่าจะเรียงมาให้นะครับ จากการสันนิษฐานของผมนะครับ เอาเป็นคร่าวๆแล้วกัน บางทีอาจจะเป็นเกมอื่นมาแซงก็ได้ครับผมกรณีประมาณว่าเกมนี้นะครับ มี list ว่าจะเปิดวันมาเร็วกว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆขอเลื่อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่นี่คือเขาจะเรียงมาแบบ ชั่วคราวนะครับผมก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่มันจะเรียงมาแบบนี้นะ ก็เกมต่อไปเนี่ยมันชื่อเกม Base Reaction นะครับผม เดี๋ยว ให้ผมหายดีก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อาจจะใช้เสียงได้ไม่มากนะ บางทีมันจะเหนื่อยพูดเยอะมันจะเหนื่อยนะ ต้องขออภัยด้วย ผมขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของเกมเดี๋ยวเราจะมาค่อยเจาะลึกกันอีกทีนึง นะฮะ แล้วเกม Decaron M นะครับเอาแล้วนะครับ mobile มาแล้วนะครับนะ Base Reaction ก็เหมือนจะ mobile นะ เดี๋ยวผมขอพูดเกมถึงเกมที่น่าสนใจนะครับ แล้วมี Base Alice Base Alice นี่คือจะเป็นเกม PC 100% นะครับ C9 C9 PC ครับผม และอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนอาจจะรอคอยนะครับ มันก็คือเกม ICARUS M นะครับ เป็นยังไง ตอนนี้นะครับ ICARUS PC คนผมก็คิดว่ากระแสก็น่าจะดีอยู่นะ คนสามารถขุดทำรายได้กันแบบเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ระบบ M ก็จะเข้ามาเสร็จผมสิครับแบบนี้นะฮะ คอมเครื่องเดียวไม่น่าจะไหวแล้วนะ ถ้า M มาแสดงว่าคุณสามารถเปิด LD Player ได้ คือคอมใครแรง คุณก็เปิดได้หลายจอใช่ไหม ระบบขุดก็คงไม่ต่างจากเดิมมาก ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมด้วย เพราะมันมีพวกระบบ auto เนาะ ถ้ามันเป็น M เนาะ M ก็คือ mobile เนาะ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ผมก็จับตารอดูเลยนะครับ ทั้ง ICARUS PC และ ICARUS M นะครับ ถ้ามานะฟาดเรียบแน่ ได้ขุดกันเป็น ได้ซื้อคอมใหม่ไว้ขุดแน่เลยผมนะ <laughs> ต่อไป Mill Legend นะครับผมที่อาจจะมาต่อจาก ICARUS M นะครับ อันนี้จะเป็น PC นะฮะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นเกม ที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ทุกคนก็ลองเข้ามาศึกษาได้นะครับผม อันนี้มีเกมคล้ายๆเกมคล้ายๆทำฟาร์มใช่ไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะ แนวทำกาแฟเบเกอรี่ป่ะเนี่ยร้านทำร้านเบเกอรี่นะ ถือว่าเกม Elvie Farm ถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ ทุกคนไม่เชื่อลองเข้ามาดูได้นะครับ เกี่ยวกับราคาเหรียญการเทรดอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียดบอกในนี้เยอะเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะฮะ มันก็จะจัดเรียงของเขาอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นมากมายนะครับ วันนี้ก็แค่ขอมาอัปเดตว่าผมยังอยู่นะอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วกันนะครับ ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยว อีกสักประมาณสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆมาทำคลิปใหม่อีกรอบนึงนะครับผม ยังไงก็ ขอโทษทีแล้วกันนะที่ไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารให้ไวกว่านี้นะครับ เพราะร่างกายไม่ไหวจริงๆ โอเคแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Wemix Play ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ